เคยได้ยินกันมาบ่อยไหมคะ มันมีลมออกปรึดไม่ฟิต ไม่กระชับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าน้องสาวเราหลวม ในส่วนของภาวะช่องคลอดหลวมนะคะ 50% คนน่ะจะไม่รู้ตัว บางคนบอกว่าเวลาออกกำลังกาย บางคนไปเล่นพิลาทิส เล่นโยคะ ท่ายากยกขา แล้วมันมีลมออกปรึดตอนมีเพศสัมพันธ์กับแฟน แฟนบอก หรือว่าเรารู้สึกว่ามันหลวม หรืออาการที่เกี่ยวกับเรื่องปัสสาวะ ไอจามเบ่งปัสสาวะเล็ดกลั้นไม่ได้ หรือว่าเข้าห้องน้ำไปทีก็ออกทีละนิดทีละนิด อันนี้ค่ะมันเป็นภาวะที่มันมีความเสี่ยงเกี่ยวกับช่องคลอดหลวมได้ค่ะ เคยเจอเหมือนกันนะคะ เคสที่ว่ามันมีอาการมา 4-5 ปีแล้วแหละ แต่ว่าไม่ได้กังวลใจจนมาถึงขั้นที่คนไข้ต้องใส่แพมเพิร์ส พอมาเจอกับหมอพีแล้ว อันนี้คือต้องเอามดลูกออกแล้ว เพราะว่าอาการมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนมันไม่สามารถแก้ไขในส่วนแค่ช่องคลอดได้แล้ว มันหย่อนจนมดลูกมันปลิ้นออกมาด้วย อันนี้เราจะต้องเป็นผ่าตัดใหญ่โดยการเอามดลูกออกได้เลยค่ะสำหรับคนไข้นะคะที่เริ่มมีอาการนะคะ ยังไม่ต้องตกใจนะคะ แนะนำค่ะอยู่ที่บ้านเราสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมก่อน หลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงที่จะเกิดขึ้น เช่นการออกกำลังกายหนักๆ ไอจามเบ่งบ่อยๆ อันที่ 2 ถัดมานะคะ ออกกำลังกายเองหรือว่า Kegel exercise นะคะ เป็นการขมิบช่องคลอดนะคะทำถี่ๆบ่อยๆ และสม่ำเสมอ อันที่ 3 ถัดมาถ้ากังวลใจเยอะอาจจะต้องเข้ามาปรึกษากับหมอพีก่อนนะคะทำยังไงได้บ้างนะคะ ฉีดยาก่อนไหมใช้เครื่องก่อนไหมหรือว่ารู้สึกว่าอยากแก้ปัญหาก็จะเป็นในส่วนของการผ่าตัดหรือการกระชับช่องคลอดนั่นเองค่ะ คนไหนก็ตามที่อยากให้ตัวเองมั่นใจขึ้น แก้ไขปัญหาในส่วนของตรงนี้ ก็สามารถมาทำการกระชับช่องคลอดได้ค่ะ
La Ferly Clinic เนรมิตทุกความสวยให้เป็นจริง